ครับ ก็ วันนี้ก็ขอแก้ตัวเรื่อง ทำ Clip นะฮะ ที่ทำ Clip ไปไม่ใช่ทำ Clip ดิไอที่ไลฟ์ถ่ายทอดสดนะฮะพอดี ทางทีมผมไม่ค่อยพร้อมกันนะฮะก็ ไอคนเก่งๆก็ไม่เข้า ไม่อยู่ทักไปก็ไม่ตอบ คนที่ พอไปวัดไปวาได้ ก็ดัน แบบหลุดๆติดๆนะฮะจริงๆเนี่ยมันต้องมีทางมันต้องมีอีกคนหนึ่งที่ on Skype ใช่ไหมฮะแล้วผมก็ไลฟ์ นะฮะถ่ายทอดสดไป นะฮะอีกคนนึงก็ on Skype ไปนะฮะ ก็จริงๆมันต้องออกด้วยกันทั้งสองแบบอย่างนี้นะฮะต้องช่วยกันนะฮะ ก็แต่ทีนี้ มันดัน แบบว่าไม่ได้อย่างที่ต้องการเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับฮะ ครับ ก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้ละกันผมชดเชยให้ ก็วันนี้ผมมีโปรแกรมนะฮะ Dumper นะฮะ โปรแกรม Dumper นะฮะ เดี๋ยวผมเอาไว้แจกตรงหลังไมค์แล้วกันนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้เอาไว้ Hack Wifi นะฮะ สำหรับถ้าเป็น Kali Linux ก็จะใช้พวก Aircrack อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ พวกนั้นไปแต่พวกนั้นก็จะได้ WEP นะฮะ ส่วนตัวนี้ได้ WPS นะฮะก็มาจะ hack WPS นะฮะ ก็อันนี้ผมเปิดโปรแกรมมาแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ปุ๊บนะฮะผมก็จะสแกน network ก่อนฮะว่าใน network ของผม มีอะไรอยู่แค่ไหนยังไงนะฮะ ก็พอผมสแกน network เสร็จผมก็กด WPS นะฮะผมกด สแกนนะฮะ มันก็จะขึ้นมาอันเดียวนะฮะ <laughs> อันนี้ นะฮะก็จริงๆมันขึ้นมาเยอะนะแถวบ้านผมอะ แต่อีกสองอันมันไม่ติดนะฮะ อันนี้ผมก็ลอง Aircrack ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้เห็นไหมมันก็จะขึ้นเลยฮะมันเร็วผมว่ามันเร็วกว่าของกาลีอะฮะนี่เร็วมากฮะมันก็จะขึ้นคีย์มาเลยเห็นไหมฮะ 234 7890นะฮะทีนี้เนี่ยผมก็ลองไป test ดูนะฮะเพราะ Wi-Fi ตัวนี้ผมยังไม่เคย test เลยนะฮะ <laughs> ฮะ นี่ฮะตัวนี้นะฮะ connect นะฮะ 234 67890 เงียบไว้ <laughs> ของเท่านี้เอง มันเคย connect อยู่แล้วนี่ อ่าฮะ ก็ตัวนี้มันก็จะขึ้นนะฮะ อ่าฮะก็ลองใช้ดูนะฮะตัวนี้เดี๋ยวสำหรับหลังไมค์ก็เอาตัวนี้ไปใช้นะฮะ ว่า ยังไงนะฮะ อ่าฮะ นะครับ เดี๋ยวดูว่าเราได้ IP อะไรมานะครับ อ่าฮะ เมียเรียกให้ขึ้นไปนอน ครับสักครู่นะครับ เห็นไหมฮะเราก็จะได้ IP ของเขามานะฮะไม่ IP เป็น IP กันเดียวของผมด้วยไง เรื่องของเรื่อง แต่เราก็ได้ IP ของเขามาละนะฮะ ซึ่งก็ชัดเจนดีฮะ นะฮะ ง่ายมากนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มนุษย์เมียนี่เป็นอะไรที่แบบ แบบ สุดยอดเลย ก็ เดี๋ยว <laughs> เห็นไหมฮะได้เสียงไหมครับมันเรียกผมขึ้นไปนอน <laughs> มันเพิ่งกี่ทุ่มเองเนี่ยเพิ่ง 4 ทุ่มครึ่งเองโอ้โห เดี๋ยวผมต้องอัปโหลดอีกเนี่ยมันก็ต้องเสียเวลาอีกกว่าจะได้ขึ้น เดี๋ยวยังไงก็ งั้นเดี๋ยวงั้นแค่นี้ก่อนละกันถือว่าเราได้แล้วนะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวลองสแกนดูสักรอบเผื่อมีตัวอื่นนะครับ ไม่มีละมีตัวนี้ตัวเดียว ที่เป็น BPS โอ้โหไม่เสียงใครมองเสียงเข้าไมค์เลย นะฮะโอเคครับเราได้นะฮะตัวนี้ ครับโอเคสวัสดีครับ